สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการตั้งคำถามนะครับว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้น ดูเงียบไป หลังจากที่สหรัฐบุกจับตัว นิโคลัสมาดูโร ถึงกรุงคาราคัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลา ดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าด้วยเหตุผลอะไร ทำไมรัสเซียถึงเป็นแบบนั้นปูตินถึงเป็นแบบนั้น ในขณะที่ความเงียบ เรื่องของเวเนซุเอลา แต่สถานการณ์สงคราม กับยูเครนไม่ได้เงียบนะครับ รัสเซียยังคงถล่ม ยูเครนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยึดแผ่นดิน ของยูเครนได้เพิ่มด้วย เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกัน ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ สหรัฐนั้นเนี่ยครับ ได้บุก ไปที่ กรุงการากัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลา เพื่อที่จะ จับกุมนิโคลัสมาดูโร ถ้าเราย้อน ไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีที่แล้ว นิโคลัสมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาเพิ่งจะกล่าวสดุดีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่กรุงมอสโก ในฐานะมหาอำนาจผู้ค้ำจุนมนุษยชาติ พร้อมลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทวิภาคีอย่างชื่นมื่น แต่ว่าในวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา รัสเซียกลับทำเพียงเฝ้ามองเหตุการณ์ที่กองกำลังสหรัฐเข้าควบคุมตัวมาดูโรและภริยาถึงกรุงการากัส เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติด ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา โดยปราศจากการตอบโต้ทางทหารหรือว่าการแทรกแซงใดๆจากฝ่ายรัสเซีย สามวันภายหลังการสิ้นสุดอำนาจของผู้นำเวเนซุเอลา ท่าทีของรัสเซียกลับมีความเงียบงัน แม้กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียจะออกแถลงการแสดงความกังวลและเรียกร้องให้มีการเจรจา แต่ก็นับว่าเป็นท่าทีที่อ่อนแรงลงอย่างมากเมื่อเทียบกับความสัมพันธ์ในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่ามาดูโรคือพันธมิตรที่หยิบยื่นความช่วยเหลือทางการเมืองให้แก่รัสเซียมาโดยตลอดนับตั้งแต่การประกาศรับรองดินแดนแยกดินแดน ในยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ปฏิบัติการของสหรัฐยังตอกย้ำถึงข้อกังขาในประสิทธิภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่ประจำการอยู่ในเวเนเวเนซุเอลา ซึ่งไม่สามารถสกัดกั้น เนี่ยนะครับหรือว่าคุ้มครองผู้นำที่เป็นพันธมิตรได้เลย ในนาทีวิกฤตดังที่พีท เฮกเซตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้กล่าวเน้นย้ำถึงประเด็นความเปราะบางนี้ นิวเมวินผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Royal United Service Institute วิเคราะห์นะครับว่าการสนับสนุนที่รัสเซียมีต่อเวเนซุเอลานั้นเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเชิงปฏิบัติ และในปัจจุบันรัสเซียไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเผชิญหน้ากับกองกำลังสหรัฐในภูมิภาคซึ่งถือเป็นเขตอิทธิพลโดยตรงของสหรัฐได้ ขณะที่เฟลิกซ์ รีเฟอร์ นักรัฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศรัสเซีย บอกว่าการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในรัสเซีย โดยรัสเซียเลือกที่จะสงวนท่าทีต่อกรณีเวเนซุเอลาเพื่อรักษาบรรยากาศการเจรจากับสหรัฐในประเด็นอื่นที่สำคัญกว่า โดยทางด้านเฟลิกซ์ รีเฟอร์ระบุว่าในทางปฏิบัติรัสเซียได้ลดลำดับความสำคัญของมาดูโรลงไปก่อนหน้านี้แล้ว เหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็คือว่าสงครามในยูเครนซึ่งเป็นภาระที่หนักที่ดึงทรัพยากรของรัสเซียไปเกือบทั้งหมด รัสเซียจำเป็นต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะทะโดยตรงกับสหรัฐในพื้นที่ห่างไกลโดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาล สหรัฐนั้นกำลังปรับบทบาทจากผู้สนับสนุนยูเครนมาเป็นตัวกลางในบทสนทนาสันติภาพ ในขณะที่ทางด้านรัฐบาลยูเครนเฝ้าสังเกตการสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนระบุว่านี่คือสัญญาณเตือนต่อกลุ่มผู้นำอำนาจนิยมโลก ขณะที่นักวิเคราะห์ในยูเครนมองว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจในเวเนซุเอลาอาจจะส่งผลบวกต่อทั้งเศรษฐกิจโลกและการเมืองระหว่างประเทศ เปโตรโอเลซุกนักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติเคียฟชี้เห็นว่าหากเวเนซุเอลากลับเข้าสู่ระบบการผลิตน้ำมันที่เป็นปกติจะส่งผลให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลง ซึ่งก็จะกระทบต่อรายได้หลักที่รัสเซียใช้ขับเคลื่อนการทำสงคราม ยิ่งราคาน้ำมันถูกลงทรัพยากรในการทำสงครามของรัสเซียก็ยิ่งร่อยหรอลงทำให้แนวคิดเรื่องสงครามยืดเยื้อของปูตินต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสั่นคลอนในบารมีระดับโลกของรัสเซีย โดยรีเฟอร์เชื่อว่าความเชื่อมั่นที่ประเทศพันธมิตรมีต่อรัสเซียก็จะลดน้อยลงไปด้วย เนื่องจากผู้ที่พึ่งพารัสเซียไม่สามารถมั่นใจได้อีกต่อไปว่าจะได้รับการคุ้มกันหรือว่าได้รับการคุ้มครองในยามวิกฤต เช่นเดียวกับความเห็นของเมวินที่ย้ำว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปูตินยอมปล่อยมือจากมิตรประเทศโดยระบุว่ารัสเซียสูญเสียอิทธิพลเหนืออาร์เมเนียซีเรียและล่าสุดคือเวเนซุเอลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นดัชนีชี้วัดว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับภาวะถดถอยทางอำนาจในเวทีโลกเนื่องจากผลกระทบของสงครามในยูเครนที่กัดกร่อนขีดความสามารถในการรักษาเครือข่ายพันธมิตรข้ามทวีปเอาไว้ ในขณะที่ทางด้าน ฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าในเรื่องของสงครามนั้นไม่ได้เงียบนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีโดรนพุ่งเข้าชนชั้นบนของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเคียฟจนเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงในเวลาต่อมาวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟแจ้งผ่านเทเลกราฟนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตสามรายบาดเจ็บสิบสามคนในเมืองหลวงหลังจากที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกโจมตีจากโดรนรัสเซียสองลำหนึ่งในผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินที่รุดไปเผชิญเหตุที่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าถูกถล่มซ้ำครั้งที่สองคริสโกบอกว่าอพาร์ตเมนต์ของสองหลังแถบริมแม่น้ำดนิโปรถูกโจมตีเกิดความเสียหายอย่างหนักและมีตึกสูงอีกแห่งหนึ่งเสียหายรุนแรงจากการโจมตีในเขตดอนตอนกลางของกรุงเคียฟ ด้านทิมูคทาเชนโกหัวหน้าฝ่ายบริหารกองทัพของกรุงเคียฟแจ้งว่าการโจมตีที่เพิ่มขึ้นก่อนเวลาเที่ยงคืนก็คือ ห้านาฬิกาในเวลาตามประเทศไทย โดรนลำหนึ่งนั้นทำให้ห้างสรรพสินค้าเกิดไฟไหม้อีกลูกตกหน้าสถานพยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนกล่าวว่าเกิดไฟไหม้ในหลายเขตของเมืองหลวง กองทัพอากาศยูเครนเตือนว่าทั่วทั้งยูเครนอยู่ภายใต้ภัยคุกคามขีปนาวุธและมิโคลา คาลาส คาลาสนิกนะครับผู้ว่าการแคว้นเคียฟเรียกร้องให้ประชาชนอยู่ในที่หลบภัยจนกว่าจะยกเลิกการเตือนภัยทางอากาศ ในขณะที่เมืองลวีฟทางตะวันตกของยูเครนทางด้านอังเดรซาโดวีนายกเทศมนตรีก็แจ้งว่าโครงสร้างพื้นฐานตกเป็นเป้าในการโจมตีหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งแก้ไขสถานการณ์ในพื้นที่และกำลังดับไฟกองทัพยูเครนกำลังประเมินว่ามีการใช้ขีปนาวุธโอเรสนิกในการโจมตีด้วยหรือไม่ การโจมตีระลอกล่าสุดนี้มีขึ้นหลังจากที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟเตือนก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีครั้งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในระยะหลายวันข้างหน้าโดยไม่ได้เอ่ยว่าเป็นการโจมตีจากรัสเซียส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้กล่าวเตือนในทำนองเดียวกัน ระหว่างการแถลงข่าวประจำวันการเตือนล่วงหน้าแบบนี้ไม่ได้เคยเกิดขึ้นบ่อยนักไม่กี่ชั่วโมงก่อนการโจมตีรัสเซียประณามยูเครนและพันธมิตรยุโรปว่าเป็นแกนแห่งสงครามและปฏิเสธข้อเสนอหลังสงครามฉบับล่าสุดที่ร่างขึ้นในการประชุมสุดยอดที่ปารีสแผนการนี้รวมถึงกลไกการตรวจสอบนะครับนำโดยสหรัฐ ก็กำลังของยุโรปที่จะถูกส่งเข้าไปประจำการในยูเครนหลังการสู้รบยุติลงแต่รัสเซียเรียกการรับประกันความมั่นคงตามแผนนี้ว่าเป็นลัทธิทหารนิยมและเตือนว่ากองกำลังรักษาสันติภาพของตะวันตกใดๆที่ส่งไปยังยูเครนถือเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรม อีกด้านหนึ่งนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงการณ์ว่ากองทัพรัสเซียก็สามารถยึดหมู่บ้านบรัสเกทางตอนใต้ของแคว้นดนิโปรเปตรอฟได้อีกหนึ่งแห่งทหารรัสเซียเข้าสู่ดนิโปรเปตรอฟ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของโดเนตเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วและรุกคืบอย่างต่อเนื่องอาศัยความได้เปรียบทางด้านกำลังพลและก็อาวุธ สัปดาห์ที่แล้วยูเครนเปิดเผยว่าได้สั่งอพยพเด็กหลายพันคนและผู้ปกครองออกจากพื้นที่แนวหน้าในซาปอริเซียและดนิโปรเปตรอฟวันเดียวกันนั้นยูเครนระบุว่าการโจมตีในช่วงกลางคืนของรัสเซียในดนิโปรเปตรอฟทำให้ประชาชนกว่าล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ด้วยครับ